สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่จังหวัดอุดรนะท่านท่านผู้ชมจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นสี่แยกนะท่านผู้ชมเอ้ยเป็นสี่แยกระหว่างเมืองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองกาสิกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะท่านผู้ชมว่าวงเวียนหรือว่าสี่แยกมันสิใหญ่ขนาดใดท่านผู้ชมไปไปไปชมเบิ่งนำกันนี่ท่านผู้ชมเอ้ยมองนี่ก็จะเป็นสี่แยกนะท่านผู้ชมสี่แยกส่วนทางนี้นะท่านผู้ชมตรงไปนี่ก็จะเป็นไปอ่าจังหวัดสกลนครนะท่านผู้ชมแล้วก็มุ่งหน้าไปทางนั้นก็จะเป็นอ่าไปทางอ่าขอนแก่นนะท่านผู้ชมส่วนทางนี้นะก็จะมุ่งหน้าไปทางอ่าหนองคายนะท่านผู้ชมก็จะไปทางหนองคายไปทางสปป.ลาวหรือว่าไปเวียงจันทน์นะท่านผู้ชมส่วนทางนี้นะทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางในเมืองนะท่านผู้ชมในเมืองในเมืองของอ่าอุดรนะท่านผู้ชมจังหวัดอุดรส่วนตรงหน้าบ่าวทองนี่ก็จะเป็นอ่าบิ๊กซีบิ๊กซีของอุดรท่านผู้ชมเอ้ยนี่ตรงแยกนี่ก็จะมีอ่าสะพานข้ามแยกนะท่านผู้ชมโอ้โหยามค่ำคืนท่านผู้ชมเอ้ยไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางนี่แหละท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปทางเข้าไปในเมืองแต่ว่าบ่ฮอดในเมืองนะท่านผู้ชมบ่าวทองก็สิมานอนพักอยู่โรงแรมนะไปประชมเบิ่งบรรยากาศนำกันท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวทองก็นอนอยู่โรงแรมใกล้ๆท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งมันจะมีร้านลาบร้านลาบลุงหงอกลาบเหนือขาประจำท่านผู้ชมเพราะว่าบ่าวทองมากินหลายเทื่อติดใจท่านผู้ชมเอ้ยขาประจำแซ่บแซ่บตรงข้ามกับบิ๊กซีหลังตลาดนิคมสองแล้วก็ข้างๆโรงแรมที่บ่าวทองนอนนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นี่ร้านลาบคนก็หลายเติบท่านผู้ชมเอ้ยอ่าก็จะมากินข้าวกันร้านลาบของลุงหงอกนี่บ่าวทองมานอนโรงแรมตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ยโรงแรมนิยม เอช ที เอ็น ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศประมาณนี้นี่อาจารย์ก็ยังอยู่นี่นะท่านผู้ชมยังกินข้าวอยู่กินข้าวท่านได้แล้ว นี่ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อนี่นี่ร้านนี้แซ่บแซ่บขาประจำกินตลอดท่านผู้ชม ติดใจแห้ง
แต่ยัง
รอบนี้ฮะ
แต่ยัง
ว่าจังได
แต่ยัง
นี่แหละลาบนี่แหละ
นี่แล้ว
อืมเพราะว่ารอบนี้ก็เป็นรอบสามนะท่านผู้ชมนี่ลาบ ลุงหงอก
ไปได้ไปถ่ายไว้ได้ถ่ายตรงเสียงกันนั่นน่ะ
แม่นบ่ ขอถ่ายแน่ นี่ท่านผู้ชมมีหลายอย่างหลายแน่เลย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อท่านผู้ชมเลยลาบเนื้อแซ่บแซ่บ เนี่ยอาจารย์กำลังกินอยู่แต่ว่าบ่ท้องอิ่มแล้ว
จานที่สอง
อ่าจานที่สอง
ปล่อยผม
เพราะว่ามันแซ่บหลาย
ตักแล้วแต่ผู้มัก
แม่น กินแล้วก็ขึ้นไปนอนนะท่านผู้ชมนี่อยู่โรงแรม
อืม อืม
ไปท่านผู้ชมนี่บัดนี้ก็ขึ้นห้องนอนแล้วบัดนี้ นี่บัดนี้ก็มากับอาจารย์ท่านผู้ชมเอ้ยยามค่ำคืนจังหวัด
โอ้ย มันบ่
อุดรธานีท่านผู้ชมเอ้ย กินอิ่มแล้วก็ ไปหลับไปนอนเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนอยู่โคราชคนน่ะไอ้ลูกพี่เพิ่นนอนบ่หลับ เสียงแอร์มันเงียบแฮง
เนี่ย เสีย เงียบ
<laughs> เออ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเนาะโรงแรมหวานหรูขนาดไหนท่านผู้ชม นี่ อันนี้เป็นโรงแรมนะท่านผู้ชม
คืนเนี่ยไปนอนอยู่หมองไอ้บัดไทย
อ่า
เอ๊ะเสียงดังเฮ้ยไอ้คนไปทำเบียร์ก่อนมาเบียร์มีราคา
ฮะ
ไปทำเบียร์ก่อน
เออโอเค
น้องเบียร์ถามว่าไอ้เบียร์มันมีราคา
เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้คืออยู่ด้านในนะด้านในของโรงแรมท่านผู้ชม นี่มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนแล้วก็จะมีอันนี้พร้อม
และสิ่งที่จะให้ชมคือมีลิฟต์
เออมีลิฟต์พร้อมนะท่านผู้ชมเอ้ย มีลิฟต์พร้อม นี่บันไดก็มีมีลิฟต์พร้อมนะท่านผู้ชม นี่เห็นปะ ความสะดวกความสบายโรงแรมของเมืองไทยท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ย บ่บ่อยากพรรณนาเลยว่าจังหวัดอุดร
อืม
โรงแรมที่มีลิฟต์
เอ้า มันก็มีทุกลิฟต์เลยลูกพี่
โอ้ จักเลย
มา
แต่ละเทื่อนอนอยู่อยู่บ้านพักอยู่โรงแรมมันบ่มีลิฟต์เด้
อ๋อ บ่มีลิฟต์
มื้อนี้นี่โอ้
ก็จะมักลิฟต์
หรูพิเศษเลยท่านผู้ชม
จะมักลิฟต์ไปแล้ว
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่แม่นธรรมดาเด้
ฮะ อะไร
ค่าห้องมันก็ หลายบาทอยู่เจ็ดร้อยบ่
ตั้งไหน เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบท่านผู้ชมมันก็สมราคาอยู่ท่านผู้ชมหรูหราอลังการมากๆเออ
โอ้โห
นี่ฮอตแล้ว
อืม
ชั้นสาม
ขอสิหาบัตรกับห้องมันบ่พอแล้วบัดนี้
โอ้ยมีอ่า บัตรการ์ดอีกเด้ท่านผู้ชม
ใช้เราบัดนี้วันลืมไปยังมอง
นี่ พุ่น นี่เบิ่งบันไดขึ้นท่านผู้ชมหรูหราขนาดใด
ปกตินะ เมื่อเวลาเราไปเที่ยวเราไปนอนห้องนะใส่กุญแจขันกุญแจขัน
แม่นกุญแจคันนี้อันนี้สแกนเอา
นี่มึงนี่มึงนี่มึงนี่ นั่น
เห็นบ่
นั่น
เอ้ยท่านผู้ชม
นี่
นี่
เสียบเสียบเสียบ
เฮาเสียบปุ๊บเด้ถ้าบ่เสียบไฟบ่หุ่งเด้ท่านผู้ชม
นี่ นี่
นี่ความอลังการความหรูความหรานี่เบิ่งนี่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 ท่านผู้ชม
นี่นี่ จะซื้อไปใส่อยู่บ้านเดี๋ยวได้ไงนี่
โอ้
นี่
ซื้อไปใช้อยู่บ้าน
เออ
โอ้ยบ่มีปัญญาดอก
อืม
หมด
อ่ะ มาเบิ้ง
ล็อกกึบ
ในห้องมียังไงมาเบิ้งเนี่ย
นี่
จะมีการของพ่อเนี่ย มีขนมพร้อม
กาน้ำร้อนมีขนม
เนี่ยเนี่ย
มีกาแฟ
เห็นไหมอ่ะ
มีมาม่า
อ่ะ
มีน้ำ
ตู้เย็น
นี่ราคา
ตู้เย็นเนี่ย
ตู้เย็น
ทีวี
ทีวี
แอร์
ห้องนอนแอร์
เบิ้ง
นี่เพราะว่าอันนี้ <laughs> อันนี้เขาก็มานอนแล้วเรียบร้อยเพราะว่าตอนมาทำอิฐบ่ได้รีวิวท่านผู้ชมเดี๋ยวสิให้เบิ่งห้องน้ำอีก
ไปเบิ้งห้องน้ำไปเบิ้งห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกท่านผู้ชมความหรู สุดยอดบ่ นี่ อันนี้อ่างล้างหน้าซักโฟก มองอาบน้ำมีขั้น ขั้นห้องไหมกระจก นี่ หมอน้ำฮอดท่านผู้ชมโอ้คักขนาดท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห เพราะว่าไปแต่ละเที่ยวนะบาบาทอง บ่เคยเห็นโรงแรมหรูหราขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
คันสิว่าบ้านนอกก็ก็สร้างมันแหละเออ ว่า ไปแต่ละเที่ยวนะ มันก็รู้อยู่แต่ว่ามัน บ่ได้สแกนเขาหน่อยประตู
เป็นไงอ่ะ เป็นยังไง
อันนี้เฮาสแกนเขาเด้
ว่าสั่นไปเลย
เออสแกนประตูเขาเด้นี่
โอ้เนาะ
นี่เห็นบ่ ถ้าประตูบ่ล็อกมันก็สิฮ้องกิ๊ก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 อยู่หั่นนี่
เห็นบ่ แสดงว่าคนอื่นบ่สามารถเข้าได้เนาะ
ท่านผู้ชม บ่สามารถเข้าได้ถ้าเฮาบ่มีอ่าบัตรการ์ดนะ
โอ้คือดีเนาะ
บัตรการ์ดสแกนเขาเนี่ยบ่เข้าจักเทื่อแล้วเข้าบ่ได้แล้วท่านผู้ชม
คือดีแท้เนาะ
ปู้สุดยอดนี่ ฮู้บ่
นะ
ฮู้บ่ฮู้นี่
พูดง่ายๆ
ฮู้นี่แพงนะนี่
แพงจังไหนเดี๋ยวนี้ให้สิซื้อวะ
บ่เลยแบบว่าเขาเจ้าเขียนไว้หั้นนะถ้าเฮาเฮ็ดตกหรือว่าเฮ็ด แตก
โอ้
เขาปรับใหม่เฮาได้
ถ้าเฮ็ดเกิดความเสียหายหน่อยเนาะ
เสียหายนะ
ระเบียบโรงแรม
แม่น
นะ
ว่าเท่าไหร่นี่ว่า
พันบาท
เป็นพันผู้ใดท่านผู้ชมนี่ทีวีนี่เหมือนกันท่านผู้ชมเอ้ย
จังไหนอ่ะ
ทีวีนี่บ่แม่นเท่าใดว่า สองพัน บ่
พูดแล้วไปไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
เออ สองพัน ผู้ใดท่านผู้ชมเอ้ยนี่ตู้เย็น นี่มีทุกอย่างท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดจริงๆโรงแรม อันดับห้าดาวท่านผู้ชม
ตกลงเลยมามามาอวด
โอ้ยมาอวดแหละเออ
โอ
เออ้ บ่เรื่องไปนอนโรงแรมนอนรีสอร์ทนอนหยังโอ้ เยอะหลาย แต่ว่าหม้องนี้นี่พิเศษหรูหราอลังการขนาดท่านผู้ชม เออ บ้านนอกเข้าในเมืองจังซี่แหละ เอาสำหรับคลิปนี้นะผู้ชมท่านผู้ชมบ่าวทองศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละนี่
สินอนแล้วไง
อาจารย์มันก็
เตรียมแล้วสินอนแล้ว
เออเตรียมนอน
คืนนี้ไปเจอเสียงดัง
แมนเมื่อคืนนี่โอ้ยนอนหลับสบาย
โอ้โห
แอร์หึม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 อยู่ว่าซั่น
สบายว่ะเอแอแอมั้งนอนนะ
เออ
คนบ่ได้นอนเนี่ย
แอร์นี่หึมหึมหึมนอนบ่หลับทั้งคืนท่านผู้ชมพอประชดซื่อๆเอาสำหรับคลิปนี้ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละรีวิวแบบ อ่าความอลังการของโรงแรมเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมชมเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวทองก็ เคยไปกับบ่าวโบเกือบทั่วประเทศไทยแล้วแหละแต่ว่าหม้องนี้พิเศษ
มีลิฟต์
มีลิฟต์
โอ้โห
แล้วก็หรูหราอลังการหน่อยนะท่านผู้ชม ลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่